เอ็ดดี้เอาดิ
ถ่ายรูปพี่ไม่ได้
ไม่ต้องไปส่องถ้าส่องตรงนู้นนะ
ไอ้ล้มอ่ะ
ยังยังเปล่าๆนะ
ตอนนี้ผมอยู่หน้าบ้านแล้วนะ
เคเท่สุดอะ
กระเป๋าเคกระเป๋าไม่ได้ลูก ไอ้พวกนั้นไปรอที่รถแล้ว
น้องว่าไหน
ส่วนพี่อะ
ก็กูก็อยากได้อย่างนี้นะแต่ว่าตอนนี้กูเก็บตังค์ได้สามร้อยละ
เฮ้ย
มันหลักเท่าไหร่วะอย่างเงี้ยมึงมึงมึงประมาณประเมินราคาแล้วประมาณเท่าไหร่สามล้าน
สามล้าน พร้อมอยู่พร้อมแบบนี้เลยนะ
ที่เรามีแล้วอะ
แค่ไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะประมาณ
รวมสระน้ำป่ะ
รวมแล้วรวมหมดแล้วเนี่ยสาม
อ่ะแต่กูเริ่มเก็บตังค์วันละสามสิบบาท
คลองข้างล่างก่อนพี่
ฮะ
เอาคลองข้างล่างก่อน
เฮ้ยนี่ก็ เอา
มันเปิดไม่ได้ครับ มันเปิดไม่ได้
โอ้ยพังเหรอ อ๋อที่จริงมันเป็นเบ็ดตกปลานะเว้ยเนี่ย
โอ้
เขาเยอะใช่ปะเขาเยอะเนี่ยเบ็ดตกปลาเนี่ยเห็นไหม แล้วกูคว้างไปหลังเขาเนี่ยเกี่ยวเสือน่ะ
แล้วทำไมพี่เก่งกันนะ
กูเป็นสุดยอดอยู่แล้วไง
จริงป่ะ
เออมาขึ้นมา
ไป
เนี่ย มันกินกี่ตัวเลยเนาะเฮ้ย เออระวังตกนะดูดีนะ ตกตัว
เสียวลงจังวะ
ซ้ายซ้ายขวาต้องสัมพันธ์กัน เฮ้ยอย่าชิดอย่าชิดอย่าชิด
โอ้ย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 
เฮีย เล่นกันไหน พวกไอ้คนโผล่มาเนี่ย
แล้ววันนี้นี่เพิ่งไปเดินตลาดกันพี่เค
เออเป็นไงบ้าง
ไปเจอสตอ
นับเวลาต่อจากนี้ไปนี่แหละ
จะให้บิ๊กแอร์แบบนี้
มาถึงหรอก
ตอนท้าย
แล้วก็นั่งไกลหม้อซะด้วยไง เออมันถึงแบบว่าเนี่ย
มันมีหม้อให้สองอันไม่ใช่เหรอหม้อไอ้ แก๊สแต่แต่เราไม่มีแก๊ส
จริงวิ่งจักรยานมืดไอ้เหลืองๆข้างบนอ่ะเป็นแคมป์ เป็นแคมป์
เฮ้ยที่นั่นปั่นจักรยานไปไหนวะ
เออรู้หรือเปล่าว่ามันสามารถอยู่ได้จริงหรือเปล่า
อะไรกระต่ายอ่ะ
ไม่หมายถึงว่าอย่างโลกอ่ะ
มีที่เก็บไม่ต้องใส่หม้อเนาะ อืมไว้นี่เนาะ ไม่เอาไปแล้วมั้งเดี๋ยวพรุ่งนี้ใช่ไหม
ไอ้เนี่ยไอ้ แล้วจากคนละ ตอนนี้ผมอยู่หน้าบ้านแล้วนะ
เช้าๆนะครับวันนี้ อันนี้กำลังทำอะไรครับ
โม่แป้งอยู่
เป็นไงครับเมื่อคืนนอนเป็นไงครับ เต็มอิ่มไหมครับ นี่เกมเมอร์ครับเกมเมอร์ต้องอะไรนะครับ
เกมเมอร์เล่นได้ทุกที่ครับ
เฮ้ยเอาเรื่อง นี่ครับเกมเมอร์อีกคนครับเมื่อคืนเป็นไงพี่นอนสบายไหม
ไม่สบาย ถามกูถามกูนี่ ถามถามกู
มีคนอยากออกกล้องครับ
กูไม่ได้นอนเลยเหี้ย
ทำไมพี่
ไอ้นั่นนะเบียดนะ ยึดแม่เดี๋ยวเวียงเดี๋ยวคนเดี๋ยวตังเดี๋ยว
ได้มานอนเตียงบนภูผา
เดี๋ยวกูนี้กูจะไปนอนกับมึงนอนเลยบน
ผู้รอดชีวิตอีกคนหนึ่งครับที่ยังรอดอยู่ ไข่วะเนี่ย กี่วัน
เอาไอ้เหี้ยไม่ได้เปิด
<laughs> จบแล้ว พี่ดูมาจากสูตรไหนเนี่ย
ไม่รู้กูมั่ว
ชิมเลยครับรสชาติเป็นไง
เต็มแก้วเลยอ่ะ
ลองชิมเลยครับ
อืม
<laughs> ทำเองอร่อยมาก
ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่า
ไม่ได้ ไม่ถือว่าไม่ได้ เป็นไงพี่ลองชิมแล้วเป็นไง เป็นไงพี่เต็มสิบ
เอาไปทิ้ง เฮ้ยดูเฮ้ยผมเพิ่งเอ็ม
อร่อยนะพี่แต่แต่พี่เอาเลยอ่ะ
แบ่งกัน
เอาเลยพี่เอาเลย
แบ่งกันดิ
ผมขอไม่รับน้ำใจพี่แล้วกัน
กินบ่อยกินได้กินดิเป็นน้องอย่าดื้อดิ
ขึ้นไปบนยอดเลย
ที่เกิดที่มันผ่านไอ้ที่ผ่านมาใช่ไหม
ใช่ อันนั้นทางหน้าโคนี่อยู่
เห็นเหมือนกันเลยเป็นจีนๆได้เลยว่า
ลูกทัวร์ฟังนะคะที่นี่คือ
ฟิวเกาหลี
เราต้องตั้งแต่ทางเข้า
อ้วนอ้วน
เวลาเรามีจำกัดก็ถ่ายติดแกรมนิดนึง เออเดี๋ยว
เลยสดใสคู่กับ
แต่ของพี่มันเป็นมุม
ทำดี จะต้องมีอยู่ในคลิป ต้องต้องต้องมีละ
เติมน้ำหนักให้ด้วยนะ
เดี๋ยวมันก็ไม่หนาวที่ลงไปอ่ะ
นี่เสือตัน
กันรอ
โอ้ยเคเขาต้องเสิร์ฟด้วยแผ่นอันนี้
เออน่ะ
เสิร์ฟไปแล้วเสิร์ฟไปแล้วท่านครับไม่ชอบ
ฉันไม่ชอบ
ไม่เอาไม่เอาน้ำกระจายอ่ะแบบ
เข้ม
ไม่เอาพี่มีน้ำมีน้ำ
มีน้ำมีน้ำมันมันไม่มีเสียงเราเราได้น้ำเราได้ feel เป็นน้ำเราได้น้ำก็เซ็นไง feel สวยๆท่ามกลางความวุ่นวาย
เราไปฝั่งนู้นนะ ไปกลับนะพี่มาถึงปุ๊บแล้วก็กลับไปหาน้องมอสนะ ไปจะเอวอ่อนแล้วกันครับ
เคมไปยังไงวะ
หลุดแพ้นะหลุดแพ้นะ
เฮ้ย
เดินพี่พอเดินพี่พอ
เฮ้ยที่กูจะหล่นละ
ไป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 กลับกลับเร็วกลับ หลุดแพ้นะ
อ้าวเรียบร้อยนี่ไงไอ้เอ็มหลุดไปแล้วอะ
ยัง
ยังโกงไอ้เหี้ยตังค์มันเนี่ย
ไปปล่อยหลุดเลย
จิกไป
นี่ดูดู
เฮ้ยเอาว่ะก่อนมาว่ะเอาว่ะ ไปกลับนะไปกลับนะ
ไปกลับด้วย
ไปสอยกลับหลังกลับหลัง
กลับไงอ่ะ
ติดขอบไปไป
เฮ้ยเอาเรื่องไป เรียกไอ้สัตว์
ไปว่ะเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยใครวะนะเฮ้ยไอ้โบมึงเข้าไปได้เดี๋ยวก็โดนกระเด้าหรอกมึงเห็นไหมนะ โอ้โหไม่ดี โอ้ยแชมป์ก็หวานเลยตอนนี้แน่นอนอ่ะ สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดสุดยอด ช่วยมา แชมป์เอวอ่ะไม่ได้มึงเคยดูมึงเคยดูมวยทะลุปะ
ไม่ได้จมว่ะจมว่ะ
หนึ่ง สองสาม
หลังโป๊ะเลย
เอานี่กันหมด
เอาเลยถ้าว่ายน้ำเอาละ
มันจะมีผิว ลูกมะพร้าวไง
แล้วถ้าอันใหญ่อ่ะ อันใหญ่
จมเหรอ
โบ เฮ้ยโบทางกันได้อ่ะ
ย่อเหมือนโบก็ได้เอาแขนพุ่งไปข้างใน เอาแขนไม่พี่จะมองไปข้างหน้าแล้วเอามือไปก่อน เอายังเอามือไปก่อนนะ
เอาเร็วสิ
หนึ่งสอง ไปเร็ว แต่มันไม่ได้นะ
อ่ะ
ก็ได้
คนโอนเท่าไหร่อ่ะ
มีใครกินบ้างเนี่ย
พี่เอ็มกินกับน้ำผึ้งก็ได้เดี๋ยวพี่เอ็มก็กินเหล้าเยอะ
อ่ะ
ก็เป็นก็เป็นสี่แก้วนะ
เสื้อกระเลย ยังไม่ทันตอบเลย
ยังเหรอเอาเร็วไปเหรอ
นี่คือยี่ห้อวายนะครับหมดไปแล้วนะนี่นะ ถึงยี่ห้อเลยนะเนี่ย ไปตามกันได้ นี่เลย อร่อยว่ะ
อ่าถ้ามีสมองตะกะได้ เอ้ยไม่ต้องดักไว้ก่อนไอ้เหี้ยนะไม่ได้วนไป ทำอะไรกัน ตอบดูเหมือนเนี่ยเปเป้อะ
ไฟยังไม่แรงเลยเนี่ยต้องไฟแรงๆแล้วกลับ
โอเคได้ครับ
ไฟก่อนไฟก่อน
โอ้แล้วมันมันมันเราไก่เหี้ยมันรถตะแข่งเนี่ยไม่ช่างแม่งทำมันเองแล้ว ตายแล้วมงเลย
ลำโพงเสียบไม่ได้
จบแล้ว ไอ้เหี้ยตะแข่งอยู่แล้วเนี่ยไอ้สัส
กี่รอบพี่ไปรถครั้งที่แต่ว่า
เป็นไอ้ล้มอ่ะ
ย่างย่างเปล่าๆนะ
เหลืองนั่นไงเออมันมีอะไรอ่ะ
มันแล้วมันทำอะไรอีก
สีแดงเป็นเป็นโก้ไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เราเจอกันได้นะ
ทำมาในสิ่งนี้ก่อน
ถ้ามีแล้วบอกเดี๋ยวทำให้กิน
เวลาเท่าไหร่
ได้มาอยู่หน่อย
ชนนี้
เริ่มเริ่มมีละ
เฮ้ยแต่แฟโก้หายไปแล้วนะพี่
ถ้าออกเยอะๆบอกพี่
ยัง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 ไปโก้สิบสอง
นี่ทำขาย ทำเป็นข้าว
เอาอีกแล้วทำขายอีกแล้ว
เออมันสีอะไรสักอย่างอะ
ขายอะไรเงี้ย เอาจริง
แต่หน่อไม้ก็ชวนมึงทำอย่างนี้แหละ หลอกให้มึงไปแทงหน่อไม้
เฮ้ยหน่อไม้ที่สวนก็มีเอาป่ะ
เออสรุปนุ่นบูดคาหม้อ
ๆบูด
เฮ้ย
อยู่
คาหม้อเลยวันเดียวเองไง
โอเคแม่แข็ง แล้วก็มึงไม่เอาไปสักทีอ่ะพี่ไม่บอกมันเสร็จแล้วอ่ะ ทีนี้ต้องรอคำสั่งกูขึ้นมาเลย ได้ไหมเลย
ไอ้อันนี้ตัวอะไรครับ
Tyrannosaurus
เฮ้ยตอบถูกแล้วไงไปติดโลแล้วไงไปตอบติดโลแล้วไง
ที่ปาโตตมรัส
เฮ้ย มัน
นี่แต่เดี๋ยวตอบ
ต้อง
ไม่จริงนี่ อ่าอันนี้เป็น สเปกจิมโรส
อันนี้อันนี้ตัวอะไรนะพี่
ฮะ จิมโรตรัส
น้องโม่น้องโม่ เฮ้ยสวัสดี
จากตัวเพราะมีชื่อบอก
นี่ไปไปริโอนี่ตัวนี้นี่
เดี๋ยวน่าจะชอบ
นี่ นี่เหรอ ไปอ่ะ
เอาลบกันเลย
อะไรร้านหนูอ่ะแม่ผมบอกอยู่ อะไรเนี่ย
เขาพูดอ่ะ
อุ้ย พี่บิ๊กเดินตรงมาเลย
ปึ้ง วิเข็นนะเนี่ย
ไม่เป็นไร
โอ้ยโบได้ถ่ายรูปให้พี่ปะเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันดีกว่า
ได้ได้
เอ้ยเดี๋ยวทางไหนวะเนี่ยงง
มาเลย เหมียวเหมียว โดนมันสวกแน่ ไป กวางทอง
เคเท่สุดอะ
ใครเขาพูดกันเนี่ย
กระเป๋า เคกระเป๋าไม่ได้รูดนะ
กระปิ๊บไม่ได้รูด
ต้องเห็น
สวย